สิบ ไอเทมญี่ปุ่นสู้ชีวิตเหมือนเกิดมาเพื่อเมืองไทยนะคะ หลาย ๆ ชิ้นที่ซื้อมาแล้วก็รู้สึกว่า เฮ้ย มันมาใช้เมืองไทยแล้วมัน work work นะคะ มีไอเทมอะไรกันบ้าง มีทั้งของจุกจิก เครื่องสำอางสกินแคร์อะไรใด ๆ คลิปวันนี้รวบตึงมาให้นะคะ จริง ๆ เหตุเกิดมาจากคลิปที่แล้วค่ะ ที่เราพาเที่ยวที่ชินจูกุเนาะ ก็จะมีคนถามว่า เฮ้ย อากาศร้อนขนาดเนี้ย ทำไมแบบหน้าพี่ยังเป๊ะอยู่ มันมีไอเทมมีเคล็ดลับอะไรนะคะ วันนี้นั่นแหละ เดี๋ยวจะมาแชร์ค่ะว่า เราพกอะไรไปบ้าง หรือเราไปซื้ออะไรมาบ้างแล้วมัน work บ้างนะคะ สิบ ไอเทมจุกๆ รับรองว่าชอบค่ะ ชิ้นแรกค่ะทุกคน ชิ้นนี้อยากให้มีขายในเมืองไทยมากนะคะ ก็คือ BIORE Cooling Sheet ค่ะ อันนี้จะเป็นชีทไซส์ สี่สิบหก เซนนะคะ คือเอาไว้พาดบ่าได้เลย ในหนึ่งซองอ่ะมันจะมีทั้งหมด ห้า แผ่นด้วยกันนะคะ ซึ่งมันก็จะเป็นแบบซองเล็กๆแบบนี้นะคะ แล้วมันใช้ดีมากทุกคน ก็คือแบบกางออกมานะคะ มันจะเป็นแบบแผ่นยาว สี่สิบหก เซนปกติอะเราจะเจอ Cooling Sheet ที่แบบเอาไว้เช็ดตัวใช่ปะ แต่อันเนี้ยคือเช็ดก็ได้นะคะ แล้วก็เอามาพาดคอก็ได้ ความ Amazing ของมันก็คือว่ามันเหมือนแบบมันเป็นผ้าเย็นเปียกๆอะ แต่มันไม่เปียกนะ คือน้องพกใช้ได้ง่ายอะ แล้วก็ไม่ต้องแช่เย็นนะ คือสามารถแกะแล้วแบบมันก็เย็นของมันเองเลยอะ แบบเฮ้ย Amazing มากๆ
Work
วันร้อนๆเนี่ยช่วยได้เยอะเลยนะ
ก็มันเย็นได้ยังไงอ่ะ
แต่มันก็จะมีภาพลักษณ์เหมือนแบบคุณลุง
คุณลุงนิดนึง
คุณลุงพาดผ้าเช็ดตัวเออ
เออ
เทคนิคการใช้อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเขาแนะนำให้ใช้คู่กับพัดลมค่ะทุกคน พัดลมแบบ Handy Fan หรืออะไรอย่างเงี้ย มันจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพขึ้น สอง เท่า นั่นคือจะลดอุณหภูมิร่างกายของเราได้ถึง ลบหก องศา แล้วก็ความเย็นนะคะ ก็คือเพิ่มขึ้นอีกครึ่งชั่วโมง ใครไปญี่ปุ่นก็คือจัดได้เลยนะคะ อย่างแบบช่วงเนี้ยฮิตวิ่งกันที่สวนเบญจกิติใช่ปะ เอาอันเนี้ยไปพาดไว้ก็คือแบบมันช่วยระบายความร้อนได้ดีมากๆนะคะ อันนี้แนะนำค่ะ เมื่อกี้เราแนะนำไปว่าน้องคนนี้ควรใช้คู่กับพัดลมพกพาใช่ปะคะ นี่ค่ะ ไอเทมที่สอง พัดลมพกพาจาก Cicibella แนะนำมากๆ แล้วก็เขาขายดีมากในญี่ปุ่น น้องจะหน้าตาอย่างนี้นะคะ คือน้องพับได้วางตั้งได้นะคะ หรือว่าจะวางตั้งแบบนี้ก็ได้ อันนี้คือใช้มานานแล้วนะคะ ใช้มาเป็นปีแล้ว แล้วแบบ work มากตั้งแต่หน้าร้อนปีที่แล้วแหละ ตอนนี้ก็คือออกรุ่นใหม่สีใหม่อะไรมาเต็มเลยนะคะ ความเก๋ของเขาคือเขาจะมี cooling plate ตรงนี้ค่ะ น่าจะเป็นแบรนด์แรกๆที่เห็นเลยนะว่าเขามี cooling plate ตรงเนี้ย แล้วคนญี่ปุ่นใช้เยอะจริงๆ ไปตามพวกรถไฟฟ้าต่างๆอ่ะ ก็คือบางคนเหมือนนวดหน้าเลยจ้ะ คือแบบเอามา <laughs> คือแบบ เฮ้ยมันช่วยได้จริงๆนะ ทำเป็นเล่นไป plate ตัวนี้นะคะ มีความเย็นอยู่ที่ สิบหก องศา ก็คือมันเป็นแบบเหมือน plate เย็นๆนะทุกคน คือแบบเฮ้ย feel good มาก แต่ให้ feel good จริงๆก็คือบริเวณหลังคอค่ะ ตรงประมาณตรงนี้ มันจะเป็นจุดที่แบบช่วยควบคุมอุณหภูมิของร่างกายนะคะ ถ้าตรงนี้มันเย็นลง ความร้อนหรือความรู้สึกร้อนต่างๆ มันก็จะรู้สึกเย็นขึ้นค่ะ ชิ้นต่อไป very Japanese มากๆ คือคิดเยอะตามสไตล์คนญี่ปุ่นเลยค่ะ ปกติที่เราออกไปข้างนอกใช่ป่ะ เราก็จะพกเป็นแบบกระบอกเก็บความเย็นอะไรใดๆ ซึ่งกระบอกพวกนั้นเนี่ยเราก็จะต้องเทเครื่องดื่มของเราลงไปใช่ป่ะคะ สำหรับบางคนอาจจะรู้สึกว่ายุ่งยากจังเลยอ่ะ คืออยากใส่เข้าไปทั้งขวด ซึ่งญี่ปุ่นเขาก็มีค่ะนี่ มันคือเขาเรียกอะไร bottle holder เป็นกระบอกเก็บความเย็นที่เราใส่เข้าไปทั้งขวดได้เลยอะคือแบบ work มากนะคะ ไม่ต้องคอยล้างบ่อยด้วย แล้วก็คือสามารถปรับระดับได้ยังไงอะงงหลายคนงงปรับระดับยังไงคะ อย่างเช่นอันนี้นะคะเพิ่งใส่น้ำดื่มของไทยนะ นี่ใส่มาเป็นชั่วโมงยังเย็นอยู่เลยนะคะทุกคน อันนี้คือไซส์เครื่องดื่มของไทยนะคะ ส่วนอันนี้เครื่องดื่มไซส์ญี่ปุ่นเห็นไหมเพราะว่ามันสูงกว่านะคะ กระบอกอันนี้เราก็สามารถใส่เข้าไปได้เห็นไหมอันนี้ก็สูงขึ้นมานะคะ ตัวเกลียวของเขาถ้าทุกคนเห็นข้างในเนี่ยตัวเกลียวเขาไปชนตรงนี้เลยนะ เพราะฉะนั้นน่ะเราสามารถหมุนไปตามความสูงของขวดของเราได้เลย นี่ค่ะ เราก็หมุนให้มันฟิตอย่างนี้ เราก็เปิดจุกดื่มได้เลยนะคะ work มาก อันนี้ก็คือสามารถ หิ้วอย่างนี้ก็ได้ด้วยนะคะ เขามีหลากหลายสี อันนี้เพิ่งซื้อมาจากร้าน FrancFranc จริงๆร้าน สามร้อย เยนหรือว่าร้านพวกขายของจิปาถะทั่วไปก็มีแล้วนะคะ ใช้ดีมากแล้วก็เก็บความเย็นได้ดีเลยค่ะ ชิ้นต่อไปอันนี้เด็ดมากเป็นสกินแคร์บ้างค่ะทุกคน คือบ้างเคยแนะนำไปในคลิปก่อนๆนะคะ ว่าแบบไปญี่ปุ่นซื้ออะไรดีตอนนั้นนะมันเพิ่งออกมาใหม่ๆ แล้วมันก็หาซื้อง่าย ตอนนี้คือตามร้านขายยาแอบหาซื้อยากนะ เพราะว่าฮิตมากสาวจีนสาวไต้หวันคือแบบกวาดเรียบเลยค่ะ นี่จาก calamee ค่ะทุกคน อันนี้เนี่ยจะเป็น Make Keep Square Pack เรียกง่ายๆก็คือเขาเป็น toner pad คุมมันล็อกเมคอัพไม่ให้แบบเคลื่อนหรือว่าแบบไม่ให้มันเยิ้มระหว่างวัน รุ่นนี้นะคะเขาจะมีส่วนผสมที่ปลอบประโลมผิวอย่างเช่นพวก cica นะคะ และอีกส่วนผสมหนึ่งนะคะ ตามชื่อแบรนด์เขาเลย calamee ก็ต้องนึกถึง calamine powder ค่ะ ตัวนี้นะคะจะไปช่วยล็อกเมคอัพค่ะ ช่วยควบคุมความมันดักจับพวกความมันส่วนเกินนะคะ แล้วก็กักเก็บเอาไว้ ชิ้นนี้นะคะต้องแนะนำมากๆเลยที่จะใช้ในช่วงเช้าค่ะ เพราะว่าจะช่วยทำให้ผิวของเราอะชุ่มชื้นนะ แต่ว่าไม่มันเยิ้มเลย แล้วก็แต่งหน้าเนี่ยติดทนมากขึ้น ส่วนผสมนะอ่อนโยนนะทุกคนไม่มีทั้งน้ำหอมแอลกอฮอล์ oil แล้วก็พาราเบน ใครไปญี่ปุ่นนะคะ เจอแล้วก็จัดตามได้เลยค่ะ ราคาไม่แพงด้วย แพ็คนี้นะคะมันทั้งหมดเอ่อกี่แผ่นเนี่ยเอ่อห้าสิบแผ่นนะคะ ก็จะอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ เยนเท่านั้น ประมาณ สองร้อย นิดๆเองค่ะ เวลาที่เราใช้ toner pad ที่เน้นควบคุมความมันนะคะ สกินแคร์ที่ลงต่อเนี่ยก็จะแนะนำเป็นสกินแคร์ที่เน้นความชุ่มชื้นมันจะสวยกว่านะคะ แล้วก็กันแดดนะคะทุกคนมีหนึ่งรุ่นที่อยากจะแนะนำมากจริงๆเคยแนะนำไปแล้ว ก็คือชิ้นนี้ค่ะทุกคน Skin Aqua นะคะ รุ่นเซรั่ม ยู วี ตัวนี้เนื้อมันเป็นแบบเซรั่มบำรุงผิวของเราให้ชุ่มชื้นแต่ไม่มันไม่เหนียวเหนอะหนะชิ้นนี้รางวัลแน่นด้วยแล้วก็มีเทคโนโลยีเฉพาะของเขาอธิบายง่ายๆ คือจะเป็นแคปซูลจิ๋วๆค่ะที่ช่วยปกป้องสารกันแดดไม่ให้สลายตัวได้ง่ายเมื่อโดนแสงแดด แล้วก็ทำให้การปกป้องเนี่ยมันเสถียรแล้วก็ยาวนานมากยิ่งขึ้น รุ่นนี้กันน้ำกันแดดกันเหงื่อกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วก็กันละอองเกสรได้ด้วยนะ และช่วงนี้เริ่มเข้าสู่หน้าฝนแล้วใช่ปะอากาศชื้นนะคะ เป็นช่วงที่แบบไฮยาทำงานได้เต็มประสิทธิภาพมากที่สุดเพราะอะไร เพราะไฮยามันจะดึงความชื้นจากรอบๆตัวเราค่ะ เปลี่ยนมาเป็นความชุ่มชื้นให้ผิวของเรา อันเนี้ยเลิศสุดจริง และกันแดดรุ่นนี้นะคะ ก็ใส่ไฮยามาถึง สาม ชนิดเรียกว่าเข้มข้นสุดในบรรดากันแดดของ Skin Aqua นะคะ แล้วก็ไม่ใส่พวกแอลกอฮอล์น้ำหอม พาราเบน สามารถใช้ได้ทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกายเลยค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะ มากู้เรื่องตากันบ้างค่ะ เวลาที่เราออกแดดจัดๆแล้วก็ไม่ได้ใส่แว่นกันแดดหรืออะไรหลายคนน่าจะเจอปัญหาเดียวกันก็คือแสบตารู้สึกแบบระคายเคืองตานะคะ แล้วก็คนญี่ปุ่นแนะนำมากๆว่าจริงๆแล้วยาหยอดตาของญี่ปุ่นหลายๆรุ่นนะคะเขาก็จะมีส่วนผสมที่ช่วยลดอาการระคายเคือง เวลาที่เราเจอแดดจัดๆคือถูกทำร้ายจากรังสี ยู วี อะแล้วก็รุ่นนี้นะคะเป็นอีกรุ่นที่ดังมากนะคะเพิ่งรู้ว่าเขามีส่วนผสมนั้นนะคะนั่นก็คือชิ้นนี้ค่ะจาก Lycee นะคะซึ่งเวลาที่เราเดินเข้าไปตามร้านขายยาแล้วก็แบบไปดูพวกเขาเรียกอะไรยาหยอดตาทุกคนงงไหมคือแบบมันเยอะมากนะคะของเอ่อตัว Lycee เองนะคะก็จะมีหลายรุ่นเช่นกันแต่ของแป้งเนี่ยไม่ได้ใส่คอนแทคเลนส์ก็เลยจะเลือกเป็นรุ่นนี้นะคะ
นี่ไปซื้ออันนี้มา คือวันแดดแรงใช่เปล่าแล้วบางคนที่แบบเหมือนแพ้แสงอะไรเงี้ยค่ะ ตามันจะแบบเหมือนแสบๆหรือว่าระคายอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้ช่วยได้นะ มันจะเป็นยาหยอดตาที่ช่วยเรื่อง ยู วี damage ด้วย ก็คือมันจะมีวิตามินอะแล้วก็มีความเย็นด้วย คือหยอดไปแล้วมันก็จะแบบ fresh นะคะ แล้วก็ลดการเขาเรียกอะไรระคายเคืองตาจากอาการแสบตาจากแสงแดดอะไรประมาณนี้ แล้วเวลาที่เราแบบเหมือนมีเมคอัพอะไรอย่างเงี้ยต้องจะชอบใช้กับทิชชู่ก็คือสอดไว้อย่างงี้ปุ๊บอย่างงี้นะก็หยอด ปิ๊ง <laughs> ขึ้นมา มันจะได้ไม่เลอะเมคอัพเราใต้ตานะคะ อืม หลับตาไว้แป๊บหนึ่งนะคะ มันจะมีความแบบเย็นๆ fresh fresh อืม สดชื่น
ชิ้นต่อไปแก้ปัญหาสิวที่หลังได้ work มากช่วงหน้าร้อนส่วนใหญ่เราจะชอบเป็นสิวบริเวณหลังกันใช่ปะแล้วก็ไม่รู้ว่าจะแก้ไขยังไงนะคะหลายคนก็อ่ะไปซื้อเป็นสบู่เป็นอะไรอย่างงี้นะคะซึ่งบางทีมันก็ขี้เกียจใช้อะสุดท้ายนะคะรู้แล้วว่าแบบสเปรย์ยาเนี่ยแหละ work สุดแล้วนะคะนี่แนะนำของอันนี้นะคะจาก Mentholatum Acnes นะคะ Medical Mist ชิ้นนี้น่าจะเป็นสเปรย์ที่เอาไว้ฉีดสิวบริเวณหลังโดยเฉพาะเลยนะคะแล้วก็เป็นเวชสำอางก็คืออยู่ในกลุ่มของยาเขาจะมีตัวยาสำคัญ สาม ชนิดนะคะที่ทั้งช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียสิวนะคะผลัดเซลล์ผิวที่อุดตันแล้วก็ลดการอักเสบลดการแดงนะคะเหมาะกับคนที่เหงื่อออกง่ายนะคะชอบเป็นสิวบริเวณตัวอย่างเช่นที่หลังหรือว่าหน้าอกที่แนะนำตัวนี้นะคะเพราะว่าเป็นสเปรย์รุ่นที่เราสามารถกลับหัวฉีดได้นั่นก็หมายถึงว่าเราไม่ต้องตั้งอย่างนี้ตลอดนะคะเรากลับหัวอย่างเงี้ยทุกคนแล้วก็ฉีดได้เลยนะคะอันนี้สะดวกมากๆนะคะคือมันเป็นแบบนวัตกรรมสไตล์ญี่ปุ่นอะเนาะว่าแบบคิดมาแล้วว่าให้คนใช้อะใช้ได้สะดวกมากที่สุดนะคะอันเนี้ย work จริงๆส่วนใครนะคะที่เป็นสิวที่หน้าตัวนี้ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันแต่จะไม่ไม่ใช่การพ่นนะทุกคนคือฉีดลงที่มือนะคะเสร็จแล้วเนี่ยก็เอานิ้วนะคะค่อยๆแตะบริเวณสิวนะคะอันนี้ก็สามารถใช้ได้ทั้งหน้าแล้วก็ตัวชิ้นต่อไปไวรัลมากๆนะทุกคนคือแบบนี่มันสกินแคร์แห่งโลกอนาคตใช้สนุกมากนะคะจนต้องซื้อมาลองนี่จาก Nadeshiko ค่ะทุกคน คือแบบฉีดออกมามันจะเป็นโฟมเย็นลบสิบห้าองศาค่ะ จากนั้นเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนนะคะ จากน้ำกลายเป็นโฟม แล้วก็กลายเป็นสำลีแบบนี้ค่ะทุกคน คือเขาเอามาแถบๆบริเวณ T-zone ค่ะทุกคน ก็คือใช้ก่อนแต่งหน้านะคะ จะมีสารที่ช่วยกระชับรูขุมขนนะคะ แล้วก็ทำให้เมคอัพของเราติดทนนานยิ่งขึ้นด้วย เดี๋ยวกดให้ดูนะคะ คือเนื้อของเขามันจะเป็นน้ำๆนะ เห็นไหม จริงๆแล้วมันเป็นน้ำๆอะ แต่ว่าเราไม่ต้องใช้ cotton เลยอะ ไม่ต้องใช้สำลีเลย เพราะน้องอะทำออกมาเป็นสำลีแล้วมัน นี่คือเย็นมาก เย็นมากจริงๆค่ะทุกคน อันเนี้ย work มาก แบบไม่ใช่แค่ T-zone อะ ตบได้หมดเลย ดีค่ะ เมื่อกี้เราพูดถึงไอเทมเย็นๆแล้วมีอีกหนึ่งชิ้นทุกคน เป็นชิ้นที่แบบเอ่อปลอบประโลมผิวหลังจากที่เราออกแดด หรือว่าเรียกง่ายๆว่าเป็น after sun ก็ได้นะคะ แล้วแพ็กเกจน่ารักมากนะคะ จาก Beaute Rondo ค่ะทุกคน นี่ Beaute Rondo with Fam นะคะ รุ่นนี้ก็คือ Smooth Repair Souffle Cream เออ เป็นเนื้อซูเฟล่ด้วยนะทุกคน จริงๆเนื้อของเขาจะมีความแบบเจลๆนะคะ แล้วแพ็กเกจคือแบบน่ารักมากนะคะ แบรนด์นี้คือแพ็กเกจน่ารักตลอดเวลานะคะ แล้วก็เนื้อของเขามันจะมีความเจลแบบซูเฟล่บอกไม่ถูกอะ อันนี้ทาได้ทั้งหน้าแล้วก็ตัวนะคะ แต่ที่ชอบมากๆก็คือว่าทาไปแล้วมัน มันเย็นมากเลยอะ แล้วก็เรียบลื่นไปกับผิวนะคะ คือมันปลอบประโลมผิวได้ดีมากๆ อย่างแบบเวลาเราไปตากแดดใช่ไหมคะ แล้วก็รู้สึกว่ามันเผาๆร้อนๆที่ผิวอะไรอย่างเงี้ย ตัวเนี้ยคือปลอบประโลมได้ดีจริงๆ สบายผิวแล้วก็เย็นนะคะ เหมือนเอาน้ำมาลูบที่ผิวอะ นี่เราก็ไล่มาตั้งแต่ของจุกจิกของใช้นะคะ สกินแคร์ใช้ที่หน้าที่ตาที่ตัว ขาดหนึ่งอย่างก็คือเรื่องผมนะคะ มาปิดท้ายด้วยสกินแคร์ที่ใช้กับผมก็แล้วกัน นั่นก็คือชิ้นนี้ค่ะจาก Lycee เป็นของดีที่คนที่หน้าม้าแตกต้องรักนะคะ จริงๆไม่ได้ใช้แค่หน้าม้านะทุกคน ใช้กับคนที่แบบเหมือนโคนผมแบบแฉะๆมันๆนะคะ โดยเฉพาะอากาศร้อนหรือว่าอากาศชื้นเนี่ยมันจะมีความแบบแฉะๆเยิ้มๆมันๆผมแบบรู้สึกว่าเป็นก้อนๆนะคะ นี่เลยใช้ตัวนี้ได้เลยนะคะ อ่า Lycee นะคะของเขาเนี่ยมันจะเป็นผงแป้งเนื้อละเอียด ด้านในจะเป็นแบบนี้นะคะ คือเขาจะช่วยดูดซับความมันในทันทีนะ ทำให้หน้าม้าหรือว่าโคนผมของเราเนี่ยกลับมาแห้งสวยนะคะ แล้วมันก็จะเรียงเส้นเหมือนกับเพิ่งสระผมมาใหม่ๆนะคะ ไม่ได้ใช้แค่ผมอย่างเดียวนะคะ ใช้ที่ผิวก็ได้ แต่อันนี้ใครที่แบบแพ้ง่ายเกิดสิวง่ายสิวอุดตันง่ายเลี่ยงไปก่อนนะคะ ใช้แค่ผมก็พอนะ ตบที่ผิวก็ได้ค่ะ ผิวเรียบลื่นขึ้นทันทีเลยนะคะ ส่วนบริเวณผมม้านะคะ หรือว่าโคนผมใช้ยังไงนะคะ เดี๋ยวเอาให้ดู สมมติผมม้านี้ใช่ไหมคะ เราก็แตะตรงโคน เออ มันไม่มีกระจกเนาะ แตะตรงโคนนะคะ แล้วก็สะบัดสะบัดได้เลย ผมที่มันมันๆนะทุกคน มันจะแบบเรียบลื่นไปเลยค่ะ ชุบ หรือว่าโคนผมอย่างเงี้ยทุกคน ก็ตบๆได้เลย มันจะไม่เป็นคราบขาวค่ะ ชิ้นเนี้ยมันแบบ โอ้ มันดีมาก ใครที่แบบโคนผมฟีบๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตบได้เลย น้องเขาจะช่วยดูดซับความมันให้กับผมของเรานะคะ ผมก็คือจะมีวอลลุ่มมากขึ้น แล้วก็ไม่เหนอะ ไม่แบบเป็นบาร์โค้ด ไม่เป็นก้อนค่ะ ครบเรียบร้อยค่ะ สิบ ชิ้นที่อยากจะมาป้ายยามาแนะนำในครั้งนี้นะคะ เห็นไหมว่าไอเทมญี่ปุ่นแต่ว่า นี่มันเหมือนเกิดมาเพื่อคนไทยชัดๆนะคะ ก็ใครชอบชิ้นไหนนะคะ หรือว่าแบบสนใจชิ้นไหนก็สามารถไปซื้อกันได้นะคะ ที่ญี่ปุ่นเลยส่วนใหญ่ก็จะตามร้านขายยาทั่วไปมีนะคะ ยกเว้นพวกของกระจุกกระจิกนะคะ อย่างนี้ก็อาจร้าน FrancFranc นะคะ Cicibella เนี่ยก็คือมีตามพวกร้านขายยาบางที่ก็มีนะ หรือว่าตามร้านขายของจุกจิกนะคะ ก็มี แล้วก็ที่เหลือก็คือร้านขายยาทั่วไป ส่วนในไทยนะคะ อันไหนที่เพิ่งเจอพิกัดต้องปักตะกร้าไว้ให้แล้วนะคะ สามารถจิ้มลิงก์ได้เลยค่ะ โอเค คลิปนี้นะคะ หวังว่าจะถูกใจกันอยากให้ปังมาแนะนำอะไรยังไงอีกนะคะ สามารถคอมเมนต์นะคะ แสดงไอเดียกันได้เต็มที่เลยค่ะ คลิปนี้ขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ